นายสุเทพเทือกสุบรรณ สสจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์และอดีตผู้อำนวยการสอชนะครับแถลงข่าว ว่าได้มอบหมายอำนาจให้กับ ทีมทนายความไปยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.กล่าวหานายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และพันตำรวจเอกประเวศมูลประมุขรองอธิบดี ดี เอส ไอ ฐานร่วมกันกระทำความผิดต่อหน้าที่ และความผิดต่อการดำรงตำแหน่งหน้าที่นะครับในการยุติธรรมเนื่องจากว่าสั่งไม่ฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.และอดีตสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและพวกฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากการขึ้นเวทีปราศัยที่เวทีคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และสั่งระงับการสอบสวนคดีการกระทำอันก่อให้เกิดความ เป็นภัยต่อความมั่นคงแห่งรัฐนะครับโดยมุ่งร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่าคดีล้มเจ้านายสุเทพกล่าวว่าการที่คณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษมีมติเอกฉันท์รับคดีล้มเจ้าเป็นคดีพิเศษนั้น ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าคดีนี้มีหลักฐานที่จะชี้มูลความผิดมากพอจนคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษรับไว้ แล้วหลายครั้งที่ผ่านมานายธาริตก็ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่าคดีนี้มีหลักฐานมากพอที่จะเอาผิดกับกลุ่มบุคคลที่เป็นเครือข่ายในแผนผังล้มเจ้าทั้งหมดแต่หลังจากที่พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนั้นปรากฏว่านายธาริตและพวกมีพฤติกรรมและดุลยพินิจในการพิจารณาคดีเหล่านี้เปลี่ยนไปจนถึงขั้นสั่งไม่ฟ้องนายจตุพรและพวกหลายคนที่เป็นแกนนำนปช.และอยู่ในแผนผังล้มเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกพรรคเพื่อไทยดังนั้นการใช้ดุลยพินิจของนายธาริตและพวกจึงอาจเข้าข่ายใช้ตำแหน่งหน้าที่เอาใจฝ่ายการเมืองมากกว่าการยึดหลักนิติธรรม
ไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่เป็นเรื่องของพวกเราในฐานะที่เป็นคนไทย ที่มีความจงรักภักดี เราไม่ประสงค์ให้มีการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ แล้ว กระทำการที่กระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนผู้ที่มีความจงรักภักดีทั้งหลาย นะครับ
ด้านนายสุทัศน์เงินหมื่นกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าแม้ ดี เอส ไอ จะสั่งไม่ฟ้อง แต่ก็ต้องรอนะครับว่าอัยการจะมีคำสั่งอย่างไรทั้งนี้การที่คณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษรับทั้งสองคดีเป็นคดีพิเศษอย่างเป็นเอกฉันท์แสดงให้เห็นว่าคดีนี้มีหลักฐานที่จะชี้มูลความผิดได้แต่การที่ ดี เอส ไอ สั่งไม่ฟ้องนั้นนายธาริตอาจมีพฤติกรรมที่ใช้อำนาจเพื่อสนองตอบความต้องการของฝ่ายการเมืองและฟอกความผิดให้กับนายจตุพรเพื่อสามารถรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมากกว่าครับ